เหมาเจ๋อตงเป็นผู้นำสูงสุดของสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เหมามีส่วนทำให้จีนยิ่งใหญ่ แต่ในเวลาเดียวกันก็ได้สร้างปัญหาไว้มากเช่นเดียวกัน ในฐานะคนดังระดับโลก ชีวิตส่วนตัวของเหมาได้เป็นจุดสนใจของผู้คนบนโลกมานานมากแล้ว โดยเฉพาะหลังจากที่หนังสือชีวประวัติของเหมาออกวางขาย หนังสือเล่มนี้ได้วิพากษ์วิจารณ์เหมาอย่างมันมือ ทำให้มุมมองต่อเหมาแบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม นั่นไม่สิ่งที่ผมจะกล่าวถึงในคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างของเหมาเจ๋อตง หลังจากที่เหมาล่วงลับไปแล้ว ข้อมูลสำคัญที่ผมใช้ก็คือ The Private Life of Chairman Mao หนังสือที่เคยเขียนโดยหลี่จื้อฉุย แพทย์ประจำตัวของเหมา ผู้ดูแลเขาในวาระสุดท้ายและเป็นผู้จัดการศพด้วยแพทย์คนนี้คือแพทย์คนเดียวกับคนที่วินิจฉัยว่าหลินเปียวเป็นโรคอะไรนั่นแหละครับ มาเริ่มกันดีกว่า การสิ้นชีวิตของเหมา ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหมาได้ล้มป่วยลงด้วยโรค เอ แอล เอส อาการของเหมาย่ำแย่ลงอย่างรวดเร็ว กล้ามเนื้อของเหมาส่วนต่างๆตายลงอย่างช้าๆให้เหมาเป็นอัมพาต สองปีต่อมาเหมาเป็นโรคหัวใจและปอดทำให้สุขภาพของเหมาที่ย่ำแย่อยู่แล้วเลวร้ายลงกว่าเดิม แพทย์ทั้งหลายต่างคิดตรงกันว่าเหมาจะต้องจากไปเร็วๆนี้แน่ แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาเท่านั้นเอง ในวันที่สองกันยายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เหมาเผชิญกับอาการหัวใจล้มเหลวเป็นครั้งที่สาม แพทย์พยายามยื้ออาการเอาไว้จนถึงวันที่เก้ากันยายน ในวาระสุดท้ายเหมาออกอาการว่า เขายังไม่ยอมรับความตาย ลี่จื้อฉุยจึงต้องปลอบประโลมว่า พวกเราช่วยท่านได้ ลี่จื้อฉุยก็พูดไปงั้นเอง เพราะว่าไม่มีใครช่วยเหมาได้อีกแล้ว ต่อให้เง็กเซียนฮ่องเต้ก็ช่วยไม่ได้ เหมาถอนหายใจได้ครั้งหนึ่ง เขาขาดใจทันที เหมาเสียชีวิตในวันที่เก้ากันยายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เขามีอายุได้แปดสิบสองปี จัดการศพเขาอย่างไรดี คณะโพลิตบิวโร ได้มีการประชุมด่วนในทันที เพื่อปรึกษากันว่าจะบอกประชาชนและจัดการศพของเหมาอย่างไร สุดท้ายแล้วพวกเขามีมติว่า ให้คณะแพทย์เก็บรักษาศพเอาไว้สองสัปดาห์ เพื่อให้เหล่าประชาชนมาแสดงเคารพและอาลัยต่อผู้นำของพวกเขา หลี่จื้อฉุยและคณะแพทย์ทุกคนรู้ว่าต้องทำทันที เพราะในเวลานั้นนครหลวงเป่ยจิงยังร้อนมาก เพราะอยู่ในเดือนกันยายน ถ้าปล่อยไว้นาน ร่างของเหมาย่อมเปลี่ยนสภาพไปตามธรรมชาติ สำหรับท่านผู้นำที่ดูสมบูรณ์แบบมาตลอดหลายสิบปี จะให้ร่างดูน่าเกลียดไม่ได้เป็นอันขาด คณะแพทย์ได้คาดว่าคณะโปลิตบิวโร มีมติเช่นนี้อยู่แล้ว หลี่จื้อฉุยรีบเรียกแพทย์ที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติวิทยามาทันที และเริ่มต้นการจัดการศพ วิธีการรักษาศพเพียงสองสัปดาห์เป็นเรื่องง่ายมาก คณะแพทย์ได้ฉีดสารที่เรียกว่าฟอร์มาลินดีไฮด์จำนวนสองลิตรเข้าไปในเส้นเลือดใหญ่ที่ขาของเหมา ทุกอย่างเสร็จสิ้นไปตามแผน แต่จู่ๆหลี่จื้อฉุยกลับได้คำสั่งใหม่มาจากคณะโพลิตบิวโร เก็บร่างเอาไว้ตลอดไป คำสั่งใหม่ของคณะโพลิตบิวโรก็คือ พวกเขาให้คณะแพทย์หาวิธีเก็บร่างของเหมาไว้ตลอดไป เหมือนกับที่สหภาพโซเวียตเก็บรักษาร่างของวลาดิเมียร์เลนินเอาไว้ หลี่จื้อฉุยถึงกับตะลึงงึงงัน นั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิดเอาไว้ และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าจะทำอย่างไร ตัวเหมาเองก็ได้เคยร่างพินัยกรรมไว้ว่า หลังจากที่เขาจากไปขอให้เผาร่างของเขาเสีย หลังจากนั้นหลี่จื้อฉุยพยายามทักท้วงว่า จีนไม่มีเทคโนโลยีเพียงพอที่จะทำเช่นนั้นได้ แต่เขากลับได้รับการยืนยันว่าให้ทำตามคำสั่ง ไม่ว่าเขาต้องการอะไร ไม่ว่าจะเป็นเงินผู้คนอุปกรณ์ หรือทุกอย่างที่เขาต้องการ คณะโพลิตบิวโรยินดีมอบให้หมด ขออย่างเดียวเก็บร่างของเหมาไว้ให้ดีก็พอ ต่อมาไม่นาน จอมพลเยเจี้ยนอิง หนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของคณะโพลิตบิวโรได้เดินทางมาพบกับเขา และถามหลี่จื้อฉุยถึงวิธีการเก็บรักษาร่างของเหมา หลี่จื้อฉุยยังยืนกรานว่าไม่น่าจะทำได้ เยเจี้ยนอิงจึงแนะนำให้ว่า หลี่จื้อฉุยลองไปพูดกับเจ้าหน้าที่งานศิลป์และหุ่นขี้ผึ้งดู และให้พวกเขาทำหุ่นขี้ผึ้งของเหมาขึ้นมาเลย ถ้าจำเป็นจะได้ใช้ หลี่จื้อฉุยรับปากว่าจะทำตามนั้น แต่เมื่อได้รับคำสั่งมาแล้ว เขาจะลองดูก่อน ลองผิดลองถูก ร่างของเหมายังถูกเก็บไว้ในห้องเดิมที่เขาเสียชีวิต หลี่จื้อฉุยจึงสั่งให้ขนย้ายร่างของเหมาอีกห้องหนึ่งที่กว้างขวางกว่า เพื่อเตรียมการจัดการกับร่างของเหมา อย่างที่คณะโพลิตบิวโรต้องการ คณะแพทย์ปรึกษากันว่าจะทำตามคำสั่งของคณะโพลิตบิวโรอย่างไร เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง ได้รับคำสั่งให้ไปหาข้อมูลในห้องสมุด และพบว่าวิธีการเก็บรักษาร่างอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ได้ยาวนานพอสมควรนั่นก็คือ ฉีดสารฟอร์มูลาดีไฮด์เข้าไปอีก สิบสองถึงสิบหก ลิตรตามขนาดของร่างกาย และจะต้องฉีดภายใน สี่ถึงแปด ชั่วโมง หลังจากที่เจ้าของร่างจากไป ลี่จื้อฉุยและคณะแพทย์ยังไม่แน่ใจว่าวิธีนี้จะ work หรือไม่ พวกเขาจึงขออนุญาตไปยังคณะโพลิตบิโร กัวกั้วเฟิงประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีนต่อจากเหมาตอบกลับมาว่า พวกสมาชิกโพลิตบิโรไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วทำไมคุณไม่จัดการเสียเลยเล่า ฉันไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน คณะแพทย์จึงลงมือตามวิธีที่หามา พวกเขาฉีดฟอร์มาลินดีไฮด์เข้าไปในร่างกายของเหมามากถึง ยี่สิบสอง ลิตร มากกว่าที่หาข้อมูลมาได้ถึง หก ลิตร เพราะพวกเขาคิดว่าฉีดเยอะน่าจะดีกว่า เพื่อความชัวร์ว่าร่างของเหมารอดแน่ๆ ผลออกมาเป็นอย่างไร ลี่จื้อฉุยบันทึกไว้ว่า ใบหน้าของเหมาบวมเป่งราวกับลูกบอล ความกว้างของคอของเขาเทียบเท่ากับหัว ผิวหนังของเขาเหมือนมีแสงเรืองออกมา สารฟอร์มาลินดีไฮด์ไหลออกมาจากรูขุมขนของเขาราวกับว่าเป็นเหงื่อ หูของเขาบวมเหมือนกัน และทำมุมฉากกับหัวของเขา คณะแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องต่างตกตะลึง พวกเขาทุกคนลงความเห็นว่า สภาพศพหลังฉีดสารฟอร์มาลินดีไฮด์ช่างน่ากลัวเหลือเกิน หลายคนพูดขึ้นว่าคณะแพทย์ทำอะไรลงไปกันนี่ ลี่จื้อฉุยเป็นคนเดียวที่ค่อนข้างนิ่ง เขาสั่งการว่าร่างกายที่บวมไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะว่าเสื้อผ้าของเหมาปกปิดไว้หมดอยู่แล้ว แต่ที่พวกเขาต้องจัดการให้กลับเป็นปกติก็คือบริเวณศีรษะและคอของศพ ที่อุดมไปด้วยฟอร์มาลินดีไฮด์ แก้ไขสถานการณ์ ลี่จื้อฉุยได้สั่งให้คณะแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกคนช่วยกันนวดบริเวณหน้าและคอของเหมา เพื่อที่ฟอร์มาลินดีไฮด์จะได้ไหลลงไปด้านล่างของร่างกาย พวกเขาเริ่มนวดด้วยการใช้ผ้าและไม้พันสำลี ทุกอย่างเรียบร้อยดี จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง บีบที่แก้มของเหมาแรงเกินไปทำให้หนังของเหมาหลุดออกมาจากร่าง เจ้าหน้าที่คนนั้นถึงกับสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่หลี่จื้อฉุยปลอบว่า พวกเราค่อยนำเครื่องสำอางมาตกแต่งก็ได้ หลังจากนั้นพวกเขาจึงนำวาสลีนและของเหลวที่มีสีเนื้อมาแตะที่บริเวณนั้น สุดท้ายวิธีของหลี่จื้อฉุยได้ผล แก้มของเหมาเนียนสนิทราวกับว่าไม่มีการแตกออกมา ผลสุดท้ายปรากฏว่า ใบหน้าและหูของเหมาเริ่มจะเป็นปกติมากขึ้น แต่คอของเหมายังบวมอยู่ดี พวกเขาจึงนำแจ็คเก็ตของเหมามาเปลี่ยนเพื่อสวมใส่ให้กับศพ แต่ปรากฏว่าใส่ไม่เข้า เพราะร่างของเหมาบวมจนใหญ่โตมาก เจ้าหน้าที่จึงต้องทำการตัดเสื้อผ้าของเหมาบางส่วน เพื่อจะได้รับกับร่างของเหมา ร่างของเหมากลับมาเหมือนกับเหมาแล้ว พวกเขาจึงคลุมร่างของเหมาด้วยธงของพรรคคอมมิวนิสต์ คืนวันนั้นพวกเขานำร่างดังกล่าวไปใส่ไว้ในโลงสูญญากาศ เป็นอันเสร็จพิธี ทุกคนที่อยู่ที่นั่นลงความเห็นว่าแต่วิธีนี้ยังไม่ใช่วิธีเก็บรักษาร่างของเหมาไว้อย่างถาวร มันแค่ซื้อเวลาให้ร่างของเหมาอยู่ได้นานขึ้นเท่านั้น ลี่จื้อฉุยจำต้องหาวิธีอื่นต่อไป คณะแพทย์ต้องการทราบว่าสหภาพโซเวียตเก็บร่างของเลนินอย่างไร แต่เป็นไปไม่ได้เพราะความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับโซเวียตย่ำแย่อย่างมาก พวกเขาจึงส่งตัวแทนไปยังเวียดนามที่เก็บร่างของโฮจิมินห์ไว้แทน แต่กลับไม่ได้รับคำตอบที่ต้องการ เพราะว่าไม่มีใครยอมปริปากพูดเลย อยู่คงชั่วนิรันดร์ หลังจากที่ประชาชนได้มาเคารพศพเสร็จแล้ว คณะแพทย์ได้ลงมือจัดการขั้นต่อไปในการศึกษาร่างของเหมาให้อยู่คงชั่วนิรันดร์ พวกเขานำอวัยวะภายในของเหมาออกมาทั้งหมด ยกเว้นแต่สมอง หลังจากนั้นจึงนำพวกมันแช่ลงไปในขวดที่บรรจุด้วยฟอร์มาลินดีไฮด์ หลังจากนั้นรูต่างๆของร่างกายจะถูกอุดด้วยผ้าฝ้ายที่ชุ่มไปด้วยสารฟอร์มาลินดีไฮด์ นอกจากนี้พวกเขายังได้เจาะท่อที่คอของเหมาเพื่อที่จะเติมฟอร์มาลินดีไฮด์ได้ในอนาคต จากการศึกษาอย่างละเอียดลีจื้อฉุยพบว่าวิธีที่เป็นไปได้มีอยู่วิธีเดียว นั่นก็คือการใช้ฟอร์มาลินดีไฮด์เพียงแต่ต้องทำให้ดีกว่าที่เป็นอยู่เท่านั้น เมื่อเสร็จสิ้นแล้วพวกเขาได้ขนย้ายร่างของเหมาไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลใต้ดินในกรุงปักกิ่ง เป็นเวลานานหนึ่งปีเต็ม ทุกอย่างเก็บไว้เป็นความลับมีไม่กี่คนเท่านั้นที่ทราบว่าภายในนั้นมีร่างของเหมาอยู่ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือเมื่อสุสานของเหมา ใกล้กับจัตุรัสเทียนอันเหมินสร้างเสร็จสิ้นแล้ว พวกเขาจึงนำร่างของเหมาไปไว้ที่นั่น เพื่อให้ผู้คนทั่วไปได้มาเยี่ยมเยียน ร่างของเหมาอยู่ที่นั่นมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ พรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.